ถ้าหากท่านเนี่ยอยากจะสัมผัส รัสเซียแบบเจาะลึกแม่น้ำที่เราออกไปเที่ยวนี้เนี่ยนะเราจะเดินทางจากมอสโกนะฮะแล้วก็ล่องเรือไปเรื่อยๆเนี่ยไปจนถึงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
ครับ
จุดท่องเที่ยวเนี่ยมันจะเป็นเมืองใหญ่2เมือง แล้วก็เส้นทางระหว่าง2เมืองเนี่ยผ่านการล่องแม่น้ำจะล่องเรือ MUSTAI KARIM MUSTAI KARIM มันก็เป็นเรือมาตรฐานแบบเดียวกันกับเรือที่ล่องอยู่ในยุโรปพวกดานูบแม่น้ำไรน์นะฮะก็จะเป็นเรือระดับ5ดาวเป็นเรือที่ตั้งแต่เราล่องเรือกันมาเนี่ยกับชาวตะวันตกนะ
ครับ ครับ
นี่เป็นอีกลำหนึ่งที่ผู้คนที่อยู่ในเรือเนี่ยเขามีวัฒนธรรมที่แบบเรานึกไม่ถึงนะคือคนรัสเซียเที่ยวด้วยความ slow life เงียบเรียบร้อยนะ
ไม่ชงเชง
ไม่
ได้ข่าวว่าบริการดีแถมบริกรทั้งหญิงชายหน้าตาดีมาก
ดีมาก แล้วก็อารมณ์ดีทั้งหมด
ครับ
นะยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ที่สนุกมากเนี่ยก็คือเวลาที่เขา มา happy birthday ในเรือเนี่ย เขาจะมีแบบวงดนตรีมานะแล้วก็จะมีคนถือ เค้กตามมาแต่ที่ชอบก็คือว่า จะมีผู้ชายถือไมค์มาคนหนึ่ง พูดเหมือนเวลานักแนะนำนักมวยปล้ำอะ
เออเออ
Ladies and gentlemen <laughs> เขาจะพูดและขานชื่อคนที่
เกิด
เกิดอะเหมือนประกาศชื่อนักมวยบนเวทีเลย
อุ้ยเราพี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวคนที่เขาเกิดในช่วงที่เราเดินทางเขาเลยไม่กล้าไปเลยเขิน
สนุกมากรับรองเลยนะและหลังจากนั้นเนี่ยดนตรีก็จะขึ้นสนุกมากคือแต่ละประเทศเนี่ยคุณวิเทียน
ฮะ ครับ
ไอ้ Happy Birthday เนี่ยนะที่รัสเซียเนี่ยก็สนุก
We have a beautiful pair from Thailand who have been married together for 46 years. 46 Russian. And one more present from our magnificent singer.
Russian musical present for you. Счастья вам, счастье в этом мире большое. А все, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким. Когда ты счастлив сам, счастье поделись с другим.
ที่เรือล่องแม่น้ำไนล์
ครับ
ก็สนุก
ครับ
พ่อครัวออกมาถือกระป๋องกระป๋องมาเต้น
ครับมันเป็นสีสันของแต่ละที่ครับ
เป็นสีสันมาก ที่อุรุมุชีก็มี สุภาพสตรีแต่งชุดเป็นชาวอุยกูร์ซินเกียงกับนักร้องนักดนตรีเนี่ยออกมาเต้นรำให้กับบรรดาผู้ที่เกิดในวันนั้นสนุกสนานอันนี้เราก็จะเห็น
ครับ
สำหรับท่านที่เดินทางนะฮะแล้วก็อาหารในเรือดีทุกมื้อ จะเป็นการนั่งโต๊ะแบบ เป็น sit down dinner
ครับ
แล้วก็พูดง่ายว่ามีการเสิร์ฟและอาหารเนี่ยเราสามารถที่จะ เลือกสั่งได้เขาจะมีเมนูว่า
คือเป็นมันจะเป็น set menu แต่ว่า
เป็นเซต
เลือกได้ว่า main course จะเอาอะไรบ้าง
จะเอาอะไรแล้วก็จะไม่ต่างกันเลยนะแล้วที่สำคัญคือว่าที่มหัศจรรย์มากคือว่าเราอยู่ในเรือหลายวันเนี่ยเราทานอาหารเนี่ยเป็นมื้อๆเนี่ย
ครับ
20-30 มื้อเนี่ยนะ อาหารดีทุกมื้อคือถูกปากทุกมื้อเลยอันนี้คือเป็นข้อดีสำคัญที่สุดข้อหนึ่งที่ทำให้ คณะเดินทางของเราที่ไปครั้งที่แล้วเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เลยทุกคนเลยนะคือเดินทางมาแล้วทั่วโลก
ครับ
ไปที่นั่นเนี่ย เทียบเคียงกับทั่วโลกแล้วเนี่ยออกมาเนี่ยดีคือดีมากเพราะนั้นเนี่ยท่านที่อยากจะไปสัมผัสความเป็นรัสเซียเนี่ยในเรือของรัสเซียลำนี้เนี่ยสามารถการันตีได้เลยว่าความพึงพอใจสูงสุดแน่นะและก็มีบนดาดฟ้าเรือสามารถที่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้สวยงาม
ครับ ครับ